จริงๆเป็นคนกินง่ายนะคะแล้วก็เวลาเลือกนะคะก็จะเลือกที่ร้านที่เราอาจจะชอบนะคะในอาหารประเภทนั้นนะคะแล้วก็ครอบครัวเราชอบนะคะอย่างที่ ถ้ามีเวลาว่างนะคะถ้าเกิดใช้เวลากับครอบครัวเนี่ยพอดีคุณพ่อนะคะก็ต้องบอกบอกว่าชอบเที่ยวนะคะชอบเที่ยวนะคะชอบออกนอกบ้านนะคะแต่ว่าความสุขของท่านก็ง่ายๆค่ะนะคะก็คือว่าได้ไปทานอาหารที่อร่อยนะคะเพราะอยู่บ้านก็แน่นอนว่าเราก็ทานอาหารพวก Delivery นะคะแล้วก็อาหารที่ซื้อมาทำเองก็ไม่ค่อยเยอะนะคะท่านก็จะรอนะคะว่าวันว่างเนี่ยขอทานข้าวอร่อยๆนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วอาหารท่านก็วนๆค่ะท่านชอบปลาทอดอย่างเงี้ยนะคะชอบอะไรคืออายุเยอะแล้วนะคะก็ไม่ได้ชอบอาหารที่เคี้ยวยากอะไรพวกนี้นะคะเพราะฉะนั้นเวลาเลือกก็เลยจะเลือกนะคะในที่ที่ค่อนข้างจะคุ้นเคยนะคะแล้วก็ผู้ใหญ่แล้วก็ต้องเข้าห้องน้ำสะดวกนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าพอคุ้นเคยเนี่ยมันก็เลยจะง่ายเพราะว่าบางทีคุณพ่อก็เริ่มลืมแล้วนะคะบางทีก็หากันไม่เจอนะคะในเซ็นทรัลเวิลด์นะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าเลือกร้านค่อนข้างประจำนะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งนะคะแล้วก็ เลือกที่นั่งสบายนะคะอันนี้ก็จะเป็นไอ้ตัวสำคัญค่ะแต่ถามบอกว่าโอ้โหต้องเป็นเจ้าอร่อยต่อคิวเยอะหรืออะไรเงี้ยก็คงไม่ไหวนะคะอย่างนั้นก็ขอบายนะคะแล้วก็เราก็จะมีเทคนิคนิดนึงค่ะเราไปแต่ห้างเปิดเลยค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนบอกว่าโอ้โหไปห้างในกลางเมืองอย่างเงี้ยมีที่จอดรถเหรอก็ถ้าไปเที่ยงอ่ะก็ก็ยากนะคะแต่เราจะไปกันนะคะตั้งแต่เก้าโมงครึ่งนะคะเราเตรียมตัวนะคะสิบโมงเราไปถึงค่ะสามารถช้อปปิ้งที่จอดรถสบายมากเพราะเยอะมากนะคะแล้วก็ไปเนี่ยโต๊ะแรกๆของร้านเลยนะคะก็เรียกว่าเวลาที่พอเราทานเสร็จนะคะหรืออะไรพวกนี้หรือเราไปถึงสิบโมงกว่าเราทานเสร็จเนี่ยออกมาทีบางทีก็ตกใจเพราะว่าคนรอเต็มไปหมดนะคะก็เรียกว่าทานร้านที่อร่อยสะอาดค่ะแต่ไม่ได้ถึงขนาดที่จะต้องเป็นร้านที่โอ้โหคิวเยอะนะคะได้รางวงรางวัลขนาดนั้นนะคะเราเอาที่ครอบครัวเรา enjoy เอานั้นเป็นหลักดีกว่าค่ะ